สวัสดีทุกคน เอ้ยไอ้เหี้ยเปิดมาแม่งไก่ร้องอะ วันนี้จะมารีวิวสกิน Butterfly Wonder Flame นะทุกคนก็จะเป็น สกินใหม่ของ Butterfly ที่แบบมีเอฟเฟกต์แจกฟรีโคตรสวย ก็ ไปไม่ได้55นะทุกคน แต่ถ้าไก่ร้องอะอย่าไปสนใจพวกแม่งแกพวกแม่งเป็นบ้า วันนี้โอ้โหเฮ้ย วันนี้ผมจะกินต้มไก่เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ซีเนียลเอ้ยเออถูกอะซีเนียลกับฟอร์เรนนั่งมาเป็นคู่เลยเฮีย โอ้แต่สกิน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไก่มึงเจอกูแน่ตอนนี้กูไม่ถ่ายคลิปมึงเลยนี่เอ้ย หยุดก่อน อัพสกิลแรกนะทุกคน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ยอยากรู้อันนี้มันคืออะไรวะ โอ้ย เฮ้ย FC Foreign เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะคือที่อะไร
วิ่งหางจุกตูดเลยนะ
ฟันขอสันมาดิ มา ฟุบขอปามไปแล้ว นี่เสียงอะไรไม่ต้องสนใจนะ นี่มันบ้านมันแบบ ถ้าผมถ่ายตอนคืนแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปเรียนแล้ว
ถ้าพี่ไม่ได้ก็ลำบาก
จะไปสนใจพวกไก่หรือใครอยากกินไก่ บอกได้นะ วันนี้ผมทำต้มไก่กินแล้ว พวกแม่งร้องครั้งตอนทำถ่ายคลิป เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยฟอร์เรนกูโดนตบแน่นอน มาดิมาดิ อะไร ทำไมจ๊ะ ทำไมอะฮะ <laughs> ไม่ไหวหรอก ถ้าพวกเจ้าสู้เขาไม่ได้ หิวเลือดแป๊บ
ก็เข้ามา
เอ้ยไก่โง่ไอ้ไก่หน้าหมีเอ้ย โอ้ยอย่ามีใครมาแย่งฟาร์มนะเพราะฉันต้องการ ฟาร์ม
ปาดไปเลยสิคะ
เฮ้ยมึงอย่ามานี่ทำไมล่ะ ว่าแล้ว
Enemy has been defeated. จ้า
ฟอร์เรน ไอ้ฟอร์เรน โอ้ย ไอ้ฟอร์เรนไอ้หน้าหมี
วิ่งหางจุดสูง จ้า Enemy has
ไปไหน มาดิมาดิทำไมเอาทำไมอะทำไมอะ ทำไมอะทำไมอะมาดิมูลาดมันแค่มูลาดอะ มันแค่มูลาดมาชวน
Has been defeated. Enemy double kill.
มาดิมาดิมันคิดเฟี้ยวเหรอ ไงเพื่อนมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่เอือกูตาย แต่เพื่อนกูมาจริงนั่นคือนางย่าเอง
Is under attack.
นางย่าหนีไป มึงสู้ไม่ได้หรอก คือตาย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
จะเป็นไง
สนุกกัน
ตอนนี้ผมได้เอามังกรแล้ว แล้วก็กูตายโคตรเยอะเลยตายไป2ตัว นี่มันเรียกตายจริงเหรอวะ
จ้า
สกินเอฟเฟกต์สกิน Butterfly โคตรจะสวยเลย แต่ข้อเสียคือแม่ง
ค่ะ
เหมือนโดน nerf อะตีดิ
Our middle lane tower is under attack.
ตีโคตรช้าเลย
Destroyed a tower. จ้า
ออโตเมตจะดูว่าถ้าออโตเมตตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่าพี่ไม่ได้
มาดิมึงคิดเป็นใครมึงคิดเป็นใครคิดเป็นใคร มาดิมาดิกูไม่ตายง่ายหรอกโอ้ชิบหายแล้วเฮ้อเฮ้อมาดิเฮ้อทำไมกูตายง่ายจังวะ โอ้เฟรนไม่น่ามานี้เลยกำลังเรียกกันแบบลูกผู้ชายเลย ไอ้หน้าหมีเลย ดูฟอร์เรนฟอร์เรน ตอนนี้ฟอร์เรนว่าไงปาดอกไม่โดนอันติสองคน อันที่สูงสูงสูงยังไงก็ดีไหมอะไรจังเลยยี่ต้องแบบฟอร์เรนลำโคตรตึงอะ สกินกูอยากได้สกินแบบจริง
มาสนุกกัน
มาสนุกเกินไอ้เหี้ยมึงยังตายเลย มึงไม่ต้องสนุกกับเขาหรอกมึงจะต้องตายคนแรก
ฝากไปเลยสิคะ
จุ๊บ
An ally has been defeated.
นะโอ้มูลาดมูลาดตายเพราะบัวดำไม่โดโคตรโคตรปั่นเลย
จ้า
ไอ้ตีโคตรช้าเลยมึงอะ
จ้า
มันกูตีช้าจังวะ ขอตับตีไว้หน่อย ตับตีไวๆแบบ เลยอะ
ได้แค่นี้เหรอ
5 นาทีแล้วไอ้ที่ยังไม่จบเกมไม่ได้ เก็บดอกฟิง
Dragon and Slayer
ไฟมึงมานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้
อยากกลับบอก Has destroyed a tower. จ้า
มึงกินเฟี้ยวนักวะฮะ มึงอยู่ไหนให้กูรู้นะกูฆ่ามึงแน่ไอ้สัส ไปไหนมึงอะ โอ้กูเอาฟิงเอาไม่เอ้ยเอาตายว่ะ
Double kill.
An enemy has
เฮ้ยเอาตายว่ะ คลิปเข้าแล้วมานี่มา แวน ไม่เป็นไร ตอนนี้ฟอเรนตอนนี้กำลังดวลกันอยู่อู้ฟูนาตายาไม่นะ
วิ่งหางจุกตูดเลยนะ
ถ้ายอมแพ้ตอนนี้เลยเหรอ
Your
มึงอะยอมแพ้สิ
Tower.
เอ้ยตอนนี้ฟอเรนเลือดเหลือน้อยอ่ะเอาดิฟอเรนอยู่ไหน มันกลับไปแล้วแน่เลย
An enemy has been defeated.
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กทำไมตอนกูเล่นนอกจอนี่แบบโคตรกากตายโคตรเยอะน่าจะเป็นคนแรงแน่เลยวะ พ่อ what the fuck มันจะอะไรจ๊ะ โอ้ไม่เอาละ ขอโทษ
ไม่ตึงเลยค่ะ
ต้องรีบตีปากไปแล้วล่ะ <laughs> มึงสิเนี่ยวะดิ
Onslaught. Double kill.
ทำไมมึงอะทำไม
ปาดไปเลย จ้า
เออเออเออตาย เจ๊กูตื่นแล้วมึงเตยมึงตายเลยเอ้ยเดี๋ยววะ เพิ่งสังเกตปั๊มกูแทบไม่แตกสักอันนี่หว่า เลือดมันแทบสักอันด้วยตอนนี้เดียวเอง ต้องฟาร์มแป๊บ
An ally has been
แม็กอย่างโหดถ้าแม็กบินมาตอนนี้เลือดเหลือน้อยเนี่ยหัวร้อนแน่ไอ้เหี้ย
ได้แค่นี้เหรอ
ไม่แค่นี้เหรอมึงชนะใครได้ขึ้นได้ยังไง ตอนลุมก็จอดแล้วมึงอะ
ปาดไปเลยสิคะ
มาดิ ไอ้ชิไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายไม่นะชิบหายแล้วไอ้ต้องสู้ต้องสู้
จ้า
โอ้โหมัน ไอ้ชิก็ตายแล้ว เย้ชนะแล้ว เย้ชนะ <laughs> กูกดปิดกดเปิดทำไมวะ ชนะเอ๊ะพอแล้ว ก็ใครที่ได้สกิน Butterfly แล้วก็อย่าลืมบอกเลยนะ มีอย่างหนึ่ง ไม่มีอย่างหนึ่งทุกคน นั่นคือ RVD ผมไปพิมพ์แป๊บอยากได้ อุ้ย เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้แวร์แม่งจม อะไร ผมว่าน่าจะมีคนผิดได้ไงวะ RVD ยังเยอะเลย มา อย่างดัง R O V A ไหนวะ Y เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเอาว่ะ24 4กมใช่ป่ะ เอ้ยกคกคกค รับสกินฟรีรับ โอ้ยอะไรเนี่ย นะ เดี๋ยวไอ้ที่มัน เอ้ยอะไรเหนื่อยวะนี่ มีจุดด้วยจุด รับ เราเสียสกิน ใช่หรือเปล่า โอเคใช่อยู่ สกิน ไม่สกินฟรีใช่ไหม follow easy มันไม่ใช่อ่ะ ไฟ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  ไฟ มาไปกด ไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่เห็นได้เลย แตะเพื่อ24กค รับ กิน for free ได้ปะ มันไม่ได้ฮะ โอ้โหได้ไม่ได้ทุกคน น่ามันน่าจะผ่านไปแล้ว ไอ้นี้ ใครมารู้มันได้สกินป่าวะ ไปเราไม่ได้ลองดูดิว่าได้ป่ะ โอ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรอะ กระจอกไอ้ โอ้ยเราไปเราเอานี้ดีกว่าอุ้ยศูนย์ใหม่ไอ้เชี่ยแล้วกูจะได้นี่ตอนไหนนี่อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย สกิน Butterfly ใหม่โคตรสวยนะ นี่ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย